4ประตูออโต้ตัวท็อปเครื่องยนต์ 3,000 มาแล้ววันนี้นะคะ ISUZU D-MAX นะคะตัวนี้เป็นตัว 3.0 นะคะ เป็นตัว Cab 4 Z Passive หรือว่า ZP ที่เรารู้จักกันในนามตัวท็อปสุด และพิเศษยิ่งกว่านั้นคันนี้ ใครซื้อไปนะคะทุกคนค่ะจะได้ในส่วนของตัวชุดแอมเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วตัวท็อปมีให้ครบการเลื่อนถลายกระจกข้างปรับไฟฟ้าระบบ A off ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติระบบ Navi เพราะคันนี้เป็น ZP ออกห้างล้านกว่าแน่นอนสำหรับรถคันนี้นะคะปี 2018 นะคะทุกคนก็มีลำโพงมีซับเรียบร้อยจาก Kingdom นะคะ เป็นเบาะเดิมโรงงานเลยจะได้แบบนี้เลยพร้อมพิเศษนะ ได้แม็กไปด้วยนะคะ ทุกคนแม็กใหม่4ล้อแบบนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบสไตล์รถสูง คือต้องเอาคันนี้ไปเลย ผู้รับเหมานะคะ ใช้ได้นะทุกคนหาเป็นรถครอบครัวอยากได้รถคันแรกไม่อยากผ่อนแพงผ่อน 8-9 พันได้ตัวท็อปสุดที่ออกห้างล้านกว่าต้องคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 ZP นะคะ Z Active ของแท้นะ จะต้องเป็นหน้าจอแบบที่ทุกคนเห็นในนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ออกรถ0 บาทผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เอาคันนี้ไปเลยนะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆซ่อนอยู่นะคะ ไม่มีผ่อนถูกแล้วค่อยไปผ่อนแพงไม่มีที่เราไม่ทำนะคะ เท่าไหนเท่านั้นเอาความจริงมาคุยกันนะสำหรับคันนี้ ใครสนใจให้ดูอีกรอบสีน้ำเงินเดิมโรงงานแท้ๆเลยนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 8-9,000 ตลอดสัญญานะ มีเครื่องเสียงให้เรียบร้อยจอ Android จัดการมาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้คันนี้ ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะ 4 ประตูออโต้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แล้วก็ได้ตัวท็อปมีเครื่องเสียงเรียบร้อยพร้อมกับแม็กนะคะ4ล้อให้แบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ